รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกมลับสมองประลองเชาถอดรหัสภาพ เพื่อหาคำตอบที่ถูกต้อง Davinci เกมถอดรหัสมาแล้วเหรอครับ วันนี้เรามาต่อกันที่คู่ของสีแดงแรงฤทธิ์ที่คุณชายพัฒน์จะต้องรับมือป้องกันแชมป์จากคุณองุ่นมาติดตามกันครับว่ารหัสภาพแรกนี้จะเป็นคำว่าอะไรครับ
สองพยางค์ รหัสภาพจากหลินจุมินมาครับ มีคนกดแล้วนะครับ เปียวกดแล้ว แชมป์ก็กดครับผมสองพยางค์ตอบว่า
ขาลิง
ไง ไม่ใช่หนึ่งวิกดไหมฮะ คุณองุ่นก็ไม่ใช้ เปียวสองพยางค์
กังขา
ถูกครับผม ใช้อีก 2,000 ภาพแรกคือลิงกั้งภาพที่สองคือซูมไปที่ขาก็เลยเป็นขา ก็เลยกลายเป็นกังขาไม่ใช่ขาลิง 8,000 ไม่ได้ใช้สิทธิ์ใช้ไปตอบก็ผิดก็เลยต้องอัตโนมัติคนละ 2,000 อีกครั้งเป็น 4,000 ตรงกลาง วัดกันไปเลย อยากไปเป็นพัดลมใกล้ๆแอร์ใช่ไหม
แวว
ถ้าคุณตอบได้มันจะเท่มาก ใจสั่นไม่พอใจจะหล่อด้วย8พยางค์รหัสภาพจากลินจามิน มา คุณอุ่นครับ
สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดค่ะ
ถูกต้องครับผม กลับมานำนะฮะ 10,000 ต่อ 6,000 นะครับ ภาพแรกนะฮะภาพหิมะหรือ snow ที่เป็นสีขาวอยู่แล้วก็ Snow White และอีก 7 ภาพนะฮะที่ถูกแตกออกไปจากนั้นคือบริกรรมการแคะ ต่างๆของมนุษย์ทั้งหลายนะครับผมมีทั้งหมด 7 การแคะ นะครับแล้วก็ออกเสียงให้ถูกก็คนแคระ ทั้ง 7 เฮ้ยเป็นครั้งแรกเลยนี่
ครั้งแรกที่ต้องสู้
ที่คุณต้องเป็นฝ่ายสู้เพราะเมื่อกี้ตอนที่คุณได้แชมป์มาคุณปั๊บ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  แต่เที่ยวนี้แป๊ะแป๊ะแป๊ะ
พี่เขาขอไว้
นะอ่ะคุณมี 6,000 คุณสู้เท่าไหร่เขามี
อย่าให้เสียชื่อ
10,000
2,000 ก่อน
จริงเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้บ้า
โอ้
แล้วคุยกันบอกว่าต่ำกว่า
อะไรนี้
ตามสโลแกนพี่อุ๊ดบอกต่ำกว่า
2ไม่เล่น
2,000 ผมไม่เล่นอยู่แล้ว
อ่ะ 4,000 ตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดคุณองุ่นได้ 12,000 ต่อ 4,000 เลย เอาไปอีก3พยางค์ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ คุณตอบว่า
แพร่ระบาด
ถูกต้องครับผม ภาพนะครับผมก็คือเป็นประตูสู่ล้านนานะครับผมจังหวัดแพร่นะถือว่าเป็นจังหวัดแรกเลยก็ทุกที่นะฮะก็มีทั้งประตูมีแพะเมืองผีวีนะครับวัดพระธาตุช่อแห่นะครับก็แพร่ละบาท นะฮะอ้าว 8,000 เสมอกันเจ้า คุณองุ่นครับคุณมีอยู่ 8,000 คุณจะสู้เท่าไหร่ครับ
เอาเลยค่ะ เท่ากัน2,000
ดีเหมือนกันแหละ
อ่ะ
จะได้เวลาไปอยู่ด้วยกันก็ได้ประหยัดกินประหยัดใช้
จ้ะอ้าว 2,000 เป็น 4,000 ครับผม2พยางค์ ยอดฮิต รหัสภาพจากลินจามินมาครับ2พยางค์ กดแล้วดูสิน้องอาย แต่แชมป์ก็กดบอกว่า
แก้เผ็ด
แก้เผ็ด เพราะว่าแก้วไม่เอาวอเป็นแก้แล้วส้มตำปูปลาร้าโอ้ยน้ำลายสอ
คิดออกเหมือนกันอ่ะ
มันเผ็ด 10,000 ต่อ 6,000 ครับ
ยอดเก่งจะต
คุณองุ่นครับ
ค่ะ
ยังไงดีทั้งกองนี่มันมีอยู่ 16,000 6,000 อยู่กับเรา10,000อยู่กับเขาคุณจะสู้เท่าไหร่
3,000เลย
คุณเล่น 3,000 3,000 สองรอบนี่ปิดจ็อบเลยนะ
หญิงไทยใจเด็ด 3,000
จริงเหรอ
พันก็พอแล้วไม่ต้องรีบ
เชื่อพี่ชาคริตค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
3,000ค่ะ
3,000 เอ้า เป็น 6,000 ตรงกลาง ก็ขอโทษ
เขาไม่ว่าอะไรหรอก
6,000 ตรงกลางนะครับ3 พยางค์3 พยางค์ครับรหัสภาพจากลินจิบิน ครับ
แหมชุดรหัสภาพข้อนี้คุณองุ่นขอเชื่อคุณชาคริตสู้ถึง 3,000 เลยนะครับหวังเอาคืนแบบทบต้นทบดอกเลยทีเดียวช่วงหน้ามาลุ้นกันครับว่าแผนของเธอจะสำเร็จหรือไม่เดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน ก๊อกน้ำซันว่า สถานีบริการน้ำมันพีที
3 พยางค์3 พยางค์ครับรหัสภาพจากลินจิบิน ครับ
อะไรอ่ะ
ทำไมเขาถึงไวขนาดนี้คุณถอดรหัสว่า
อะไรอ่ะ
ตกหลุมรัก
ชี้ให้ถูก
ตกหลุมรักตกหลุมรัก
ชี้ทางไหน
ไม่รักแล้ว
ถูกต้อง ภาพแรกนะเป็นภาพของคนที่ตกหลุมลงไปนะฮะอย่างโอ้ยไม่รู้เจ็บตัวขนาดไหนภาพที่สองนะฮะหมอลักษณ์ฟันธงแต่นี่ลักษณ์คือลักษณะนะครับผมแต่ว่าออกเสียงให้ถูก ตกหลุม รักนั่นเองเป็นรักนะฮะรอเรือรักหรือว่าเลิฟ
ค่ะ
พี่ชัยพัฒน์ครับผมขึ้นนำเป็น
ครับผม
13,000 ต่อ 3,000 ครับ
พี่ขอข้อนึง
เอ๊คุณองุ่นตอนแรกที่เรา plan กันไว้มันไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวผมพาไปเลี้ยงร้านลาบ
คุ้มมาก
<laughs>
เฮ้ยเรียกชาบูก็ได้
แต่ว่ายังไงเราก็ต้องสู้ครับตอนนี้มี 3,000 สู้เท่าไหร่ครับ
1,000แล้วกัน
1,000ก่อนได้ไหมอู๊ดต้องยอมนะ
ให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อน
เพราะเมื่อกี้เขาตามเราเพราะฉะนั้น
ใช่
1,000 ฮะ
ไม่ต่ำกว่า 2,000 ไง
เอาพี่จะไม่เล่นก็ได้นะพี่ก็
ก็เป็นรวมกันไงเป็น 2,000 พอดีก็ยังเล่นอยู่
อ๋อก็ยังเล่นอยู่อ๋อ
โอ้ย พี่ลอง2,000ดิ
ถือว่าแพรวๆพอสมควร
สองพยางค์นะครับรหัสภาพจากเลนจามินมาครับ กดแล้วนะครับเบอร์ 21 ดูซิว่าจะได้หรือเปล่ากดมาหลายรอบแล้ว2พยางค์นะจ๊ะ2 พยางค์
โอ้ ยสองพยางค์เหรอ
กด2 พยางค์ครับกดไหม ตอบว่า
ไม่รู้
ตอบครับ
ไอเอกไอไม่รู้อะเอกไออาไม่รู้อะ
เอกเอ้ย ไม่ได้ น้องอะไรครับ
คืออะไรอะ
ต้าครับ
ต้าตอบว่า
อากาศครับ AIR
อากาศเพราะว่า A
IR
I R
Air
Air แปลเป็นไทย
เสียใจ
อากาศถูกต้องรับไป 1,000 ครับน้องต้าครับ
โอ้ย
และ Davinci ก็ขอคืนมาอีก 1,000 นะครับ คุณองุ่นครับ
ค่ะ
น่าเสียดาย ต้อง อัตโนมัติแล้วแต่ก็ไม่แน่ ถ้าคุณดึงกลับมาได้คุณจะมี 4,000 ทันที
โอเคค่ะ
ซึ่งมากกว่าที่ลงไปเมื่อกี้อีก และคุณชัยพัฒน์ก็จะเหลือ 10,000 รหัสภาพจากลินจิมินต่อไปนี้ครับ2พยางค์ ย้ำอีกครั้ง2พยางค์นะครับ มาครับ น้องไอายกดแล้วนะครับ คุณองุ่นครับตอบว่า
ตาข่ายค่ะ
ตาคาย ถูกไหม
ถูกครับ
ถูกต้อง กลับมา 4,000 ต่อ 10,000 เอ้ยได้หายใจแล้ว
เฮ้ย ค่อยได้หายใจหน่อย
โล่งไหม โล่งไหมครับ
นิดนึง
นิดหนึ่งนะครับมาดูที่ภาพกันนะครับทำไมถึงเป็นตาข่ายภาพแรกดวงตานะครับภาพที่2เซลล์หรือขายใส่ไม้เอกเข้าไป
ค่ะ
เป็นตะข่ายนั่นเอง 10,000 ต่อ 4,000 ครับตอนนี้คุณชัยพัฒน์ครับ ที่จะสู้เท่าไหร่
500เหรอ โอ้โห โอเคนะคะ
3,000ครับ
3,000 เขาไม่ปราณีเราเลย ลองดูครับ มือที่โพเดียม ตาที่จอ รหัสภาพจากลินจามินต่อไปนี้ครับ2พยางค์ มา ตอบว่าสองพยางค์ครับ
หน่อไม้
เออจริงด้วย
หน่อ
ไม้
ไม้ ถูกครับผม หอยหีบกับนอนะฮะนอแรดนี่นะครับผม หอนอใส่ไม้เอกเข้าไปเป็นนอ และภาพสุดท้ายคือ ไม้ หน่อไม้ 13,000 ต่อ 1,000 ครับ คุณหุ่นครับ
ใส่10,000ได้ไหมคะ
อะไรนะ อะไรนะ
ใส่10,000ได้ไหมคะ
ใส่ 10,000เลยได้ไหม
แต่ไปเอาเงินมาเพิ่ม
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เดี๋ยวให้ Davinci ใส่ให้คุณแค่กลับมาใหม่แค่นั้นเดี๋ยวเราใส่ให้คุณได้ตลอดเวลา
โอเค
แต่ว่าวันนี้คุณเหลืออยู่ 1,000 สุดท้ายยังไงก็ต้องลงหมดหน้าตัก
ค่ะ
เป็น 2,000 ตรงกลาง
อีกแล้ว
และอย่าลืมว่าเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งท้อนะครับผมมีคนพลิกสถานการณ์แบบนี้มาได้หลายครั้งแล้ว มาดูกันครับว่าจะเป็นรหัสภาพสุดท้ายสำหรับคู่นี้หรือเปล่า สองพยางค์ อีกแล้วครับท่าน รหัสภาพจากลินจามิน มาครับ
เอาละครับตอนนี้คุณองุ่นก็ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะครับหมดหน้าตักแบบนี้ทางเดียวที่จะอยู่รอดก็คือต้องถอดรหัสภาพ2พยางค์นี้ให้ได้ช่วงหน้ากลับมาเอาใจช่วยเธอกันต่อครับ สนับสนุนโดยโอวันติน คอลลาเจนไตรเปปไทด์ HACP ตราโดนัทคอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น สมาร์ทโฟนหัวเว่ย P10 และ P10 Plus
สองพยางค์ อีกแล้วครับท่าน รหัสภาพจากลินจามิน มาครับ สองพยางค์ เบอร์13กดแล้วนะครับ5 วินาที คุณองุ่นตอบครับโอกาสสุดท้าย
เดาเดานะคะ เมียจ๋า
ฮะ
เมียหมาเจียเมียจ๋า
ไม่ใช่ครับผม
ไม่รู้
เหลือ5 วิครับ พี่ชายตอบว่า
มัดขา
ไม่ใช่ครับ
คืออะไรอ่ะ
ม้าขัด
หมาขัดเหรอ
เอาละ มันสองพยางค์แค่นั้นคุณตอบว่ามี 1,000 แบ่งให้คุณตรงนี้
หมาเจียป่ะครับ
ตอบ
ฮะ
หมาเจีย
ตอบไปแล้ว
ตอบแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ครับ แปลว่าคุณบอมต้องกลับบ้านนะครับแล้วเดี๋ยวมีคนใหม่ขึ้นมาแทนไม่เป็นไรขอเสียงปรบมือหน่อยครับ สวัสดีครับพี่บอม ไม่มีใครได้ไปสรุปนะฮะดาวินชีขอคืน 2,000 ขอเคลียร์ก่อน
มันไม่ใช่เจียเหรอ
หมาเจีย
มันเจียไม่ใช่เหรอ อ๋อ
ถูกต้องจอเจียจอเจียเป็นคำที่ถูกครับหมาเจียไม่มี หมานะฮะก็คือปีจอแล้วก็บีเจียมันสามารถเป็นคำได้ที่ คุณโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องผวนถ้าคำมันถูกมันชัดมันไม่ได้เป็นภาษาผวนเพราะฉะนั้นก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณองุ่นและให้กับพี่ชัยพัฒน์ครับกับแชมป์สมัยที่2อย่างสมบูรณ์แบบกับเงินเก็บอีก 12,000 บาทครับ น่าเสียดายจริงๆมาไว ไปก็ไวเหลือเกินไม่เป็นไรครับผมขอให้ไปอยู่บนท้องฟ้านะครับผมอย่างมีความสุขและก็สวยงามดูแลประชาชนนะครับผมหลายๆคน นะครับขอบคุณมากนะครับแพ้เกมแพ้ได้แต่ลินจิมินช่วยคุณดูแลสุขภาพอย่างแน่นอนไม่มีวันแพ้เรื่องสุขภาพครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแรนดอม
พี่ทรงครับ สวัสดีครับพี่ทรงครับ ปัจจุบันทำอะไรอยู่พี่
ก็มีธุรกิจส่วนตัวที่บ้านครับแล้วก็ตัวเองก็ขายของออนไลน์ครับ
ยกน้ำหนักเข้ายิมออกกำลังกาย
เล่นเวทครับ
เล่นเวท
ครับ
วันนี้มานั่ง Davinci steal ไปเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
7,000ครับทั้งหมดครับ
3,000 7,000แล้ว คุณอยากจะบอกเขาว่า
ก็สู้เต็มที่ครับ สู้เต็มที่ไม่กลัวขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่กลัวใครอยู่แล้วครับ
เราฐานะแชมป์เราบอกเขาว่าอะไร
ก็ต้องไฟกันดูครับผม
ไม่
ไหนๆก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วอ่ะ
อ้าวเริ่ม คนละหมื่นครับและตามธรรมเนียมครับ 4,000 ตรงกลาง กับรหัสภาพแรก เขาจะไฟกันขนาดนี้จัดเลยแล้วกัน2พยางค์2พยางค์รหัสภาพจากลินจิมิน มา เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ทั้งสองภาพและเบอร์15กดแล้วนะครับ ข้างหน้าถอดรหัสได้หรือยัง ทุกอย่างชัดเจน2พยางค์เท่านั้นเอง พี่สองครับตอบผิดไม่ต้องกลับบ้านตอบว่า
เตะจิก
ไม่ใช่ครับผม พอตอบไปปุ๊บก็นึกขึ้นได้เลยทันที และผมเชื่อว่าพี่ชัยก็ได้เหมือนกันแต่หมดโอกาส นะฮะ 2,000 เป็นของคุณเบอร์15 ชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อบีครับ
คุณพี่บี
ใช่ครับ
พี่บีตอบว่า
จุกจิกครับ
จุกจิกนั่นคือคำเฉพาะที่ถูกต้องครับผม พี่บีรับไป 2,000 2,000 Davinci ขอคืน 8,000 เท่ากันไปกันอย่างรวดเร็วคู่นี้ต้องเร็วครับ 2,000 ตรงกลางเป็น 4,000 เตะจิกปุ๊บรู้เลยว่ามันไม่ใช่ใช่ไหมพี่แล้วรู้เลยว่ามันคือจุก
จุกครับ
ใช่เพราะมันอยู่ฝ่าย reaction นะฝ่ายคนรับเมื่อสักครู่ รหัสภาพต่อไปนี้จากลินจามินมี2พยางค์ เดิม
สองเยอะจัง
มาครับ น้องอายกดแล้วกดบ่อยนะเราเนี่ย ดูดีๆ2พยางค์ไม่ยากเลย มาครับพี่ชายแชมป์ของเรา
ล็อกราม
ไม่ใช่ครับผม ทันครับพี่ทรง
ล็อกอิน
อะไรนะฮะ
ล็อกอิน
เสียใจด้วยน้องอายล็อกอินถูกต้องครับ พ้องเสียงนะครับภาพแรกคือการล็อก ภาพที่สองคือ พระอินทร์และภาพสุดท้ายคือไม่เอาพระนะฮะเอาแต่อิน ก็เลยกลายเป็นล็อกอินแต่ว่าภาษาที่ถูกต้องพ้องเสียงที่ถูกคือ log
อิน
log L O G นะฮะเหมือนกับ ท่อนไม้อะ log อย่างนั้นนะฮะขอนไม้อะไรอย่างเงี้ย log in เกือบไม่ทันแต่ได้ไปกลับมาเป็น 10,000 ต่อ 6,000 ครับผม
แหมรหัสภาพชุดนี้คุณชายพัดพลาดไปแบบง่ายๆเลยครับดันดูผิดจากพระอินทร์เป็นพระรามซะอย่างนั้นน่าเสียดายแทนจริงๆครับแต่เวลาวันนี้หมดลงซะแล้วต้องพบกันใหม่5 โมงเย็นในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ